หากคุณคือผู้ประกอบการที่ต้องการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค ขอแนะนำโครงการฉลากผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภค ฉลากผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภค หรือชุมชน Label for the Protection of the Environment and Consumer เรียกสั้นๆว่า CEC คือฉลากรับรองผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน ที่ผ่านกระบวนการผลิตอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและสิทธิของผู้บริโภคเป็นหลักสำคัญ การประเมินประกอบไปด้วย 3 ด้าน คือ 1. ด้านคุณภาพจะพิจารณาการใช้วัสดุจากธรรมชาติเป็นองค์ประกอบหลัก แต่ยังสามารถคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ตามมาตรฐานที่กำหนด 2. ด้านสิ่งแวดล้อม พิจารณาการใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติในแหล่งใกล้เคียง การจัดการพลังงาน น้ำ และของเสีย 3. ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค พิจารณาถึงความใส่ใจต่อสิทธิและความปลอดภัยของผู้บริโภคเมื่อใช้งานผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นำร่องที่เข้าร่วมโครงการ ในระยะแรกนี้ประกอบด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้า บรรจุภัณฑ์ธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย เช่น สบู่แชมพู ผู้ผลิตได้มีการวางแผนการผลิต เพื่อใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีความปลอดภัย และได้คุณภาพตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ได้มีการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประหยัดและรู้จักการใช้พลังงานหมุนเวียน ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำ ดิน อากาศ โดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ลดการเกิดของเสีย เพราะมีการนำไปใช้หมุนเวียนหรือแปรรูป ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ผลิตภัณฑ์ของเรา ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่สำคัญคือได้รับการส่งเสริมจากหลายหน่วยงาน จะได้มีช่องทางการจำหน่ายมากขึ้น ฉลากผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคได้อย่างไร มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ มีความปลอดภัย ไม่มีผลกระทบต่อร่างกาย ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน คืนสินค้า หรือคืนเงินได้ หากพบว่าการใช้งานไม่เป็นไปตามที่โฆษณาไว้ ลูกค้ากล้าที่จะซื้อมากขึ้น เพราะเขาให้ความไว้ใจและเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ของเรา